สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนนะครับพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงงานประกาศรางวัลนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังได้มีการออกอากาศอยู่เลยนะครับแล้วก็ถือว่าเราเนี่ยคล้ายๆกับเป็นการรายงานสดนะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะหยิบยกมา1วงนะครับที่เราจะมาพูดถึงกับรางวัลที่วงนี้นะครับสามารถที่จะคว้ามาได้จากรายการประกาศรางวัลของทาง Mnet ASIAN MUSIC AWARDS 2021 นะครับและวงที่เราจะนำมาพูดถึงในคลิปนี้นะครับก็คือวง Rookie Girl Group น้องใหม่ไฟแรงมากๆเลยนะครับที่สามารถจะคว้ารางวัลจากงานประกาศรางวัลครั้งนี้ของทาง Mnet นะครับวง Girl Group วงนี้นะครับคว้ามาได้ถึง2รางวัลแล้วนะครับและวงที่เราจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือวง aespa นั่นเองนะครับทุกคน aespa นะครับถือได้ว่าเป็นวง Rookie Girl Group น้องใหม่นะครับที่ไฟแรงมากๆและตอนนี้เนี่ยก็กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับในเกาหลีตั้งแต่ได้เดบิวต์มานะครับจากเพลง Black Mamba นะครับคอนเซปต์ของวงนี้เนี่ยก็เป็นคอนเซปต์ของวงที่น่าสนใจมากๆนะครับมีการปูเรื่องราวนะครับมีเรื่องราวตลอดของการคัมแบ็กนะครับถึงแม้ว่าเพลงเนี่ยจะค่อนข้างเบียวนะครับมีเนื้อหาที่เป็นการเล่านิทานเป็นการเล่าเรื่องนะครับแต่ว่าเพลงที่ถูกปล่อยออกมาตั้งแต่เพลงเดบิวต์จนมาถึงเพลงล่าสุดนี้นะครับกลับได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆนะครับส่งผลให้ aespa นะครับกลายเป็นวง rookie นะครับเป็นวง rookie น้องใหม่ที่สามารถจะคว้ารางวัลใหญ่ๆจากรายการประกาศรางวัลมาได้หลายรางวัลมากๆเลยนะครับเช่นเดียวกันนะครับในงานประกาศรางวัลของทาง Mnet ASIAN MUSIC Awards 2021 ในครั้งนี้นะครับที่มีการจัดขึ้นในวันนี้นะครับตอนนี้นะครับ aespa เนี่ยสามารถที่จะคว้ารางวัลไปได้จากเวทีนี้นะครับถึง2รางวัลแล้วนะครับรางวัลแรกนะครับที่ aespa เนี่ยสามารถจะคว้าไปได้นะครับนั่นก็คือรางวัล Best New Female Artist นะครับทุกคนถือได้ว่าเป็นวง rookie นะครับที่ได้รับรางวัล Best New Female Artist เนี่ยมาได้จากรายการประกาศรางวัลของทาง Mnet นะครับก็ถือได้ว่าเป็นวงที่มีความสามารถแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนคลับแฟนเพลงนะครับรวมถึงมีผลงานที่ประจักษ์กับสายตาทุกคนในเกาหลีนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลนี้มานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ aespa ด้วยนะครับกับรางวัลแรกอย่างรางวัล Best New Female Artist นะครับที่ได้มาจากงานประกาศรางวัลของทาง Mnet นะครับส่วนรางวัลที่2นะครับที่ทาง aespa เนี่ยได้รับนะครับนั่นก็คือรางวัล Best Dance Performance Female Group นะครับทุกคนสำหรับรางวัลนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลนะครับที่เหมาะสมกับ aespa มากๆนะครับเพราะว่าการโชว์หรือว่า performance ต่างๆบนเวทีของ aespa เนี่ยทุกเพลงนะครับตั้งแต่มีการเดบิวต์มาอย่าง Black Mamba นะครับรวมมาถึงเพลง Next Level นะครับที่เป็นเพลงที่2แล้วก็อีกหนึ่งเพลงนะครับที่เป็นการคัมแบ็กครั้งล่าสุดนี้นะครับอย่างเพลง Savage นะครับถือได้ว่าบนเวทีนะครับเด็กๆทั้ง4คนเนี่ยสามารถจะโชว์ performance ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับก็เหมาะสมมากๆกับรางวัล Best Dance Performance Female Group นะครับเป็นรางวัลจากการโชว์นะครับยอดเยี่ยมของทางฝั่งหญิงนะครับและทั้ง2รางวัลนี้นะครับ aespa เนี่ยก็สามารถคว้ามาได้นะครับจากงานประกาศรางวัล Mnet ASIAN MUSIC Awards 2021 นะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังดำเนินงานอยู่นะครับแล้วก็ได้มีการประกาศรางวัลเนี่ยออกมาเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็นำมาทำคลิปแยกออกมานะครับเกี่ยวกับรางวัลที่ aespa เนี่ยนะครับสามารถจะคว้ามาได้จากเวทีนี้ 2 รางวัลแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็มาลุ้นกันต่อไปนะครับว่า aespa เนี่ยจะสามารถคว้ารางวัลไหนจากเวทีนี้มาได้อีกนะครับก็มาเป็นกำลังใจให้ aespa กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะพยายามรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับงานประกาศรางวัลของทาง Mnet ในครั้งนี้นะครับแล้วก็นำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับว่าศิลปินไอดอลวงไหนเนี่ยนะครับสามารถที่จะคว้ารางวัลจากเวทีประกาศรางวัลของทาง Mnet ไปได้กันบ้างนะครับแต่ถ้าใครนะครับอยากรู้เกี่ยวกับรางวัลอื่นๆนะครับเราก็ได้มีการทำคลิปเกี่ยวกับงานประกาศรางวัลออกไปแล้วถึง 2 งานนะครับนั่นก็คืองานของ AIA แล้วก็งานของ Melon Music Award นะครับก็สามารถไปติดตามดูกันได้ในช่องOMK Podcast ของเราเลยนะครับส่วนสำหรับงาน Mnet Asian Music Award นะครับก็ได้โปรดนะครับทุกคนรอติดตามคลิปจากช่องเรารออีกแป๊บเดียวนะครับหลังจากที่งานจบแล้วก็เราเนี่ยจะนำข้อมูลต่างๆนะครับมารวบรวมแล้วก็นำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับรางวัลที่แต่ละคนเนี่ยได้รับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอตัวไปดูรายการประกาศรางวัลต่อก่อนนะครับยังไงก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ